กิจกรรมหอแก้ว 9 สมบัติ artifact ของหอแก้ว 7 สมบัติมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง เปิดเล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบคันไม้คันมือเล็กๆน้อยๆพอจะได้ของดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับกิจกรรมทางด้านของหอแก้ว9สมบัตินะครับก็อย่างที่ไปถึงที่เคยรีวิวไปว่ามันเป็นกิจกรรมที่ ไว้สำหรับการหาของนะครับอันนี้เนี่ยก็มีที่หาของ ที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ที่เปิดราคา500เพชรครับโอเคที่จางคำนวณใน stream ไว้มันราคา666แต่ว่าได้75อันนี้เนี่ยเขาเอาราคามี2 rate นะอันนี้จำไว้เลยนะครับราคา2 rate ของเซิร์ฟเวอร์ไทย คือตั๋วได้เท่ากับเซิร์ฟเวอร์นอกแต่ว่าราคาถูกลงเป็น500เพชรจาก666เพชรหรือจะมี2อย่างครับราคาเพชรเท่ากับเซิร์ฟนอก666เพชรจะได้ตั๋วนี้15ใบดังนั้นเนี่ย อันนี้ได้ตั๋ว2,500ใบได้ตั๋ว50ใบครับนะครับแล้วก็อันนี้แนะนำว่าให้ซื้อกันไว้ราคา 1,280 เพชรได้ artifact นะครับซื้อไว้เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะเนาะ อันนี้จานก็กะว่าจะจัดมันอยู่แล้วนะครับโอ้โห320 บาท ได้อันนี้แค่20อะไรเงี้ยเนี่ย แม่งโคตรแพงเลยเนี่ยอันนี้ดีกว่าครับ2,500เพชรโอเคซื้อไว้ครับไปเปิดกรุบกริบกะไว้ว่าเปิดประมาณ 2-3 พันเพชรนี่แหละนะที่คิดเอาไว้นะครับ ก็มาดูในตู้ครับในตู้หอแก้ว7สมบัตินี้นะครับก็ใช้ในการเปิดนะครับแนะนำว่าเปิดทีละ10 ครั้งนะครับคือใช้ตั๋วแค่8ใบเท่านั้นจะได้เหรียญ10เหรียญเปิดทีละครั้งได้1ต่อ1ไม่คุ้มนะครับเปิดนี้ได้8ต่อ10คุ้มกว่าเยอะนะแล้วก็ทางด้านของรางวัล step นะครับ20 40 60ก็เหมือนที่อาจารย์เคยรีวิวเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับเหมือนกันเดียเลยนะครับไม่มีของรางวัลอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวของไต้หวันแล้วก็จีนความจริงอันนี้เนี่ยใครไม่มีเนี่ยควรเอานะที่ปลดข้อความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนี่ยหลงจานปลดสายใยไปแล้วนะครับนี่120 ตันไปแล้วครับของจานนะครับ โอเคดังนั้นก็มีเวลา5วันนะครับกิจกรรมอยู่กับเราทั้งหมด5วัน ของรางวัลตู้ rate ของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นของรางวัล นะครับเป็นทางด้านของกล่องนี้นะครับกระดูกแขนฟิวชั่นน้องแมวนะครับการันตี400นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันเมื่อศาสตราวุธมีผลกับวิญญาจารย์สายโจมตีพลังจิตพื้นฐานสูงสุดก่อนเริ่ม turn ตนเองจะต้านทานสถานะจากศัตรูทั้งหมดนะครับก็ถามว่ามันดีไหมก็พอได้ครับศาสตราวุธนี้นะครับ วิญญาจารย์ฝั่งเราที่มีคิ damage พื้นฐานสูงสุด damage สุดท้ายที่ทำเวลาสร้างในคิจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับ โอ้คิ damage สูงสุดมันก็เป็น นาลีอะซึ่งนาลีมาสร้างความเสียหาย เวลาสร้างคิขึ้น นาลีก็ไม่ค่อยได้สร้างอยู่แล้วป่ะ ไม่ค่อยได้ตอบโจสสักเท่าไหร่ ส่วนสีม่วงเนี่ยเมื่อสัตว์อาวุธมีผลนะครับวิญญาณฝ่ายเราที่มี Max HP พื้นฐานสูงสุด damage สุดท้ายที่ได้รับมาจะลดลง 20% ซึ่งเอาตรงๆนะก็ยังไม่เจอชิ้นยังไม่เจอที่มันรู้สึกว่าแบบเป็นไอ้นั่นเลยอะแบบ buff ที่มัน happy ของ happy กับเราเลยอะนะครับโอเคเปิดใช้งานครับ หลองการใช้นะครับอันนี้เห็นปะเราห้ามลง6ปีปีไปตรงแล้วก็ถังเฉินนะครับมันทำให้พื้นฐานของไอเนี่ยที่เรา buff ให้คุณสมบัติที่เป็นสัญลักษณ์บนหัวมันดีขึ้น และ damage สุดท้ายที่สร้างจะอัปเกรด 10 20 โหสูงสุด 150% ก็ถือว่าดีแต่ว่าถ้าเลเวลน้อยๆเนี่ยแทบไม่เห็นความแตกต่างนะ ครับแล้วก็เป็นชิ้นนี้ที่เราหาได้คือ ฝั่งเรามีคิพื้นฐานสูงสุดเพิ่มอัตราคิ 100% อันนี้ ฝั่งเราที่มีพลังโจมตีสูงสุดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% โอ้ยทำไมต้องอยู่ปีกซ้ายด้วย What the hell ทำไมของดีที่สุดของสายโจมตีอยู่ปีกซ้ายนี่อันนี้สำหรับตัว crit rate นะครับ อันนี้สำหรับ crit damage นะครับอันล่างสำหรับ HP บนขวาสำหรับพลังจิตนะครับ และบนซ้ายแม่งเอ้ยทุกคนเศร้าหมื่นแต้ม แม่งต้องไปเอาหมื่นแต้มอีกแล้วมันสำหรับ6ปีกอะ 50% โอ้โหเพิ่มเยอะมากอันนี้แค่ใส่ปุ๊บความสามารถเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย นะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% ครึ่งนึงเลยนะครับพลังโจมตีพื้นฐานนะแบบก่อนเริ่มเล่นเกมอะพลังโจมตีที่อยู่นั่นในหน้า status ของเราครับโอ้โหปีกซ้ายอีกแล้วเฉยบนซ้ายกูยังไม่ได้เลยปีกศักดิ์สิทธิ์ของ6ปีกเนี่ยแล้วก็อันนี้มาจากกายแท้ปลุกกระบี่นะครับน่าจะกายแท้ปลุกกระบี่ speed นะครับก็ครบละ6สัญลักษณ์ทั้ง6ชิ้นจะมีผลกับสัญลักษณ์นั้นๆนะครับ เรียกได้ว่า <laughs> ก็ถือว่า เหมือนกันนะถือว่าเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเอฟเฟกเข้ากันได้เมื่อที่เวลาลงต่อสู้นะครับศาสตราวุธ9สมบัติเนี่ยมีผลพร้อมกับศาสตราวุธที่ลงโดยไม่ต้องลงต่อสู้นะครับในเวลานี้เนี่ยที่ได้รับจะไม่เข้ากับอาวุธลับเอฟเฟก buff ศาสตราวุธจะลดลง 25% เอาง่ายๆว่ามันจริงๆมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าเอาตามที่มันบอกนะ ก็คือ มันจะเบาลง 25% หากว่าเราใส่วิญญาจารย์ที่ไม่เข้ากันคือ6ปีก ปีวิตงแล้วก็ถังเฉินมันคือการที่ตอนนี้กระบี่จะ fever ครับกระบี่แล้วก็รอไอ้นั่นน่ะผีเสื้อปีศาจมา artifact อันนี้ทำงานได้โดยไม่ต้องใส่ไว้ในตัวนะครับ เห็นที่เขาบอกปะเอฟเฟกเข้ากันได้เนี่ย ถ้าเราใส่เทพธิดานิ่งหลงลงไปในการต่อสู้นะครับ จะมีผลพร้อมกับศาสตราวุธที่ลงต่อสู้นะครับโดยไม่ต้องลงต่อสู้ด้วยแต่ในเวลานี้มันจะลดลง 25% หากว่าเราใส่ปอใส่ปอใส่6ปีกใส่ทั้งใส่ปีวิตรงมันทำงานไหมไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าความเข้าใจจารย์แต่ใน patch เซิร์ฟเวอร์นอกในปัจจุบันเนี่ยมันเห็นได้ง่ายกว่าคือมันทำงานโดยที่ ไม่ต้องสนว่าเป็นใคร จารย์ว่า patch นั้นดีกว่าครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเราเก็บชิ้นไหนได้เก็บไว้ดีกว่านะเพราะว่า อนาคตมันใช้ได้ครับ อนาคตมันได้ใช้นะครับโอเคเรามีตั๋วอยู่ทั้งหมด70ใบนะครับมา70ใบของรางวัลกิฟต์ ของรางวัลที่ให้แลกเหรียญอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่หน้านี้นะครับ ในนี้ก็มีมู่ป่ายกระดูกเฉพาะ125ไม่ได้ใช้อ่ะ จริงๆน่าสนใจก็อยากแลกดาวมากกว่าอยากอัพ artifact ให้มันเยอะๆนะครับโอเคไปลุยกันดีกว่าครับเราไม่ได้สุ่มสักที ปุ่ม ไม่ได้เหรียญสักเหรียญเลยเนี่ย กด20ครั้งได้ gift set มีชื่อแสดงขึ้นมาคือสีเหลือง โอ้มาไวอยู่นะเนี่ย อุ้ยแต่ว่าถ้าได้ซ้ำมาได้ดาวมา5ดาวเลยนะ เอาไปอัพแบบเอาไปอัพ artifact 6ปีกอะ เอาไปอัพ artifact 6ปีกสวยๆเลยอะถ้าได้ซ้ำอะ โอเคโหเหรียญแทบไม่ค่อยออกให้เราเลย40ครั้งครับ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ gift set เนตรหยกวาว ออยกูเหรอมาบ่อยขนาดนี้ ไป จริงๆอยากได้กระดูกน้องแมวนะ แต่ว่า มันคงไม่ได้ง่ายอย่างนั้นอะ <laughs> พูดตรงๆอะ หรือว่าจะแลกกระดูกมู่ป่ายไว้ปลดแบบปลดค่าความสัมพันธ์เดียว ก็ดีนะ ราคามันก็ถือว่าไม่ได้สูงมาก โอ้โห โอเคครับเก็บของครับ ผลึกแก้วได้ตั๋ว เนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์เปิดไปได้ประมาณ20เนี่ย20กว่าครั้งเนี่ย โอ้โหสีแดงไม่ออกเลยวะ <coughs> นี่คือ ที่คิดไว้แต่ว่าที่คิดไว้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเป็น75ใบไม่ได้25ใบนะครับดังนั้นพรุ่งนี้ น่าจะเปิดอีกนิดหน่อยนะครับพรุ่งนี้น่าจะเปิดอีกนิดหน่อยเพราะว่าอาจารย์คิดไว้ว่าอาจารย์ใช้ประมาณ 4,000 เพชรดังนั้นเนี่ย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ซื้ออันเนี้ยสัก20ใบได้อยู่ นะครับได้อยู่มันยังพอได้อยู่ แต่ไปถึง120นี่ก็สวยอยู่นะให้ได้5อันเลยอ่ะ โอ้ได้5อันเลยเดี๋ยวดูก่อนนะครับแต่ว่ากล่องแดงไม่ออกเลยครับกล่องแดงการันตี260กล่องไอเนี่ยการันตี140ออก2อันเลยนะครับก็ถือว่าน่ารักกับเราอยู่นะ <laughs> ถือว่าน่ารักกับเราในระดับหนึ่งเป็นการอ่อยวะเนี่ยอ่อยเหยื่อเปล่า เกมอ่อยเหยื่อผมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ใช้ทั้งหมด200เหรียญในการแลกชิ้นดั้งเดิมกับชิ้นที่มีอยู่ จำได้ว่ามู่ป่ายจานไม่มีนะหรือ
光明与黑暗
ว่ามีวะไม่รู้ไม่ได้เล่นเลยอะ
就像一枚硬币的两面。
มู่ป่ายอะอ๋อไม่มีครับมู่ป่ายไม่มีกระดูกเฉพาะเลย ดังนั้นถ้าจะเอาก็ต้องเอา2ชิ้น คิดหนักเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าเราต้องแลกอันนี้ไว้อะเนี่ย ใช้400เหรอโหใช้400เหรียญเพื่อแลกอันนี้ เป็นของสาย crit rate นะครับก็มังกรขาวก็ชอบ ถ้าสมมติว่า crit rate ย้ายไปกว่ามังกรขาวในอนาคตอะมังกรขาวก็ชอบ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้400เหรียญจานเปิดมาวันนี้เห็นปะ วันนี้จานเปิดไปทั้งหมด80เท่าไหร่นะ80กว่าโลอ่ะมันไอ้90ครั้ง90โลนะครับ ได้มา145เหรียญต้องเปิดอีกเป็นเท่าตัวนะ ต้องเปิดอีกเป็นเท่าตัวเลยนะครับถึง จะได้นั่นมา จริงๆจานอยากหาได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้นะในตู้เพราะว่า จะรู้สึกว่ามันเอาไว้มันดีกว่ามันได้ใช้อยู่แล้วไงเพราะว่าไปหาในอนาคตมันก็ยากสีแดงเนี่ยไว้ชิ้นเดียวก็พอ นะครับโอเคมา เราไปเลือกกล้องนะครับอยู่ไหนวะ ของในกระเป๋าเราก็เริ่มเกะกะขึ้นทุกวันทุกวันเลย นี่ เลือกอันนี้มาอันหนึ่งแล้วก็อันนี้เลือกเป็นดาว เหมือนจะได้มาชิ้นเดียวปะของพวกเราอ่ะ2ชิ้นนะครับ2ชิ้นนะครับก็ คุณสมบัติดังกล่าวเพิ่มขึ้นนะครับ 25% เอาง่ายๆนะอยากลอง damage ง่ายๆว่ามันทำงานจริงๆไหมอ่ะ เอาแบบพื้นฐานง่ายๆเลยอ่ะก็คือใส่ ตัวละครหลงๆลงไปใช่ไหมแล้วก็ใส่ตัวละครที่ไม่ต้องมี buff damage อะไรเยอะ แบบตัวเบเบธรรมดาทั่วไป เอาถังคอนไปแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่น เวลาจะเปลี่ยนจะลองดูนะอันนี้คือแบบความคิดส่วนตัวของจารนะ
信使拓跋，这就已足够了。
แต่ว่าคุณสมบัติ6ปีกมันไม่ทำงานนี่ว่า
至于我究竟是谁，
ได้อยู่ครับได้อยู่
又有什么区别呢？
มาทำงานด้านบนนะครับ ที่จารจะดูเนี่ยมันเดี๋ยวมันตายไวว่ะเอาแค่นี้พอ คือตอนนี้เราใส่หอแก้วอยู่นะครับเราต้องลองตีแบบ หาค่า average นะครับหาค่า average คือตีหลายครั้งหน่อยอะเพื่อหาค่าว่ามัน แบบไหนที่มันใช่อะโอเคเดี๋ยวขอลองดูเล่นๆหน่อยเดี๋ยวค่อยรีวิวแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ลงหลงไม่ตีครับลงหลงตีธรรมดา หนึ่งที อวยพร มันอวยพรไปแล้วตีตัวกลางเท่าไหร่ 68M เหรอ จริงๆอยากได้ เดี๋ยวนะเปลี่ยนแหวนลงหลงเป็น เร่ง speed ก่อน ไม่อยากให้มัน buff อะไรเลยไอ้มอนอ่ะ โอเค 68M เมื่อกี้ นะครับ ลองเล่นให้ดู มันก็นั่นอยู่ดีนี่หว่า หรือว่า buff ไปเลยดีวะ buff damage จะเหวี่ยงไหม จารย์กลัว buff damage จะเหวี่ยงเฉยๆโอเคมา buff ไปเลยก็ได้
神光护体 之下，
buff speed มา
无人能伤我分毫。
โอเคตีหนึ่งทีครับ 70M นะครับลอง2รอบนะครับ 70M ค่าเฉลี่ย
小瞧我，是你最大的错误。
70M ปุ๊บ 75M ตี3ครั้งครับ ขอลองหน่อยว่ามันถ้าจำไม่ผิดอะมันทำงานเลยนะ
琉璃幻彩。
มันทำงานไปเลยนะครับ 75M 74M โอเคเฉลี่ยประมาณ 73 72 73M โดยประมาณนะครับ แล้วเดี๋ยวจารย์จะถอดไอ้นี่ออกนะครับ ถอดartifact ของน้องออกให้ดูคร่าวๆกันไปเลยว่า มันนั่นไหมโอเคมันถอดออกไงวะ มันถอดออกไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม เซ็งเลยเมื่อกี้น่าจะลองก่อนใส่อ่ะ มันเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐาน 0.5% ไง มันถอดได้ปะวะ ตรงนะ กำลังติดตั้ง ไม่ได้วะ เสียดายอ่ะ เสียดายเลยนี้ อ่ะเอาง่ายๆถ้าให้มันไม่ทำงานง่ายๆครับก็ใส่ตัวละครที่มันไม่ชอบไปเด้ ใส่ตัวละครที่มันไม่ชอบไปนะครับ ถอดทิ้งทั้งหมด แค่นั้นแหละมันก็ไม่ทำงานแล้ว เอ้ยมันมาทำงานน้อยลงถ้าทำงานน้อยลงก็คือทำงานอ่ะ ถ้าทำงานน้อยลงก็คือทำงาน นะครับอ่ะปุ๊บ
琉璃幻彩。
โอ้โหปีไปตรงได้เล่นก่อนได้ไงเนี่ย โอ้130ไม่ได้ปีไปตรงมันบัฟ เดี๋ยวนะมันมีใครบ้างวะ ถัง ต้องบุคคลท่านนี้แล้วเนี่ย บุคคลท่านนี้ดีกว่ามีแหวนไหมในตัวเนี่ยโอเคไม่มี <laughs> อยากลองเฉยๆอ่ะแล้วเร่งเมื่อกี้แม่งแบบ ถังเฉินดันมาไอ้นั่นมาอีกปอมาอีก
小瞧我，
ไอ้ปี
是你最大的错误。
อ่ะปุ๊บ 33M แล้วถังเฉินออกไปตีกับเขาทำไมอ่ะ ฮัลโหล เป็นอะไรหรือเปล่า เหงาหรือเปล่า ไอ้นี่แน่เลยใช่ไหม เราไปตีกับเพื่อนทำไมเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวนะ อาจารย์บอกให้ เดี๋ยวนะ ใส่ปีกไปตรงไปแทนก็ได้แต่ว่าต้อง speed เราต้องมากกว่า ไม่ได้ดิ เราใส่เอเวอเรสต์ไว้แบบนี้ มันทำอย่างนี้กับเราทำไมแต่ว่าจารย์เห็นเมื่อกี้มัน 33M เองนะ นั่นนะ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ตัวนี้ไปได้ไม่เป็นไรดูค่าตัวเลขแรกก็พอครับ ดูค่าแบบ slow
琉璃幻彩。
ดูค่าแบบ slow motion ปึ๊บ35เห็นปะ35หายไปครึ่งนึงเลยเนี่ย แต่ว่ามันทำงานได้ครับ มันทำงานได้ จริง
小瞧我，是你最大的错误。
ทำงานได้แม้อยู่ในกระเป๋า32เห็นปะ อ่ะ แต่คนบอกเอ้ยจาน ไม่เกี่ยวหรอครับอะไรเงี้ยเอ้ยจานใช่เหรอ มันใช่หรืออะไรเงี้ยอ่ะใส่สูทขาวไปแทน แต่สูทขาวห้ามใส่แหวนนะโอเค ใส่สูทขาวไปแทน แต่ว่ามันทำงานได้ครับ ตามเงื่อนไขมันแต่ว่าในเซิร์ฟนอกมันดีกว่าตรงที่มัน
琉璃幻彩。
ไม่กันเงื่อนไขแล้ว73โหชัดเจนมากนะครับทำงานได้ครับ ขอแค่ไม่ใส่6ปีก ปีกพี่ตรงถังเฉินนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ artifact นี้เดี๋ยวไว้มาลง detail รีวิว artifact กันในการเล่นทีมปูกระบี่อีกทีนึงปูกระบี่จะได้กลับมา fever คือในช่วงนี้ปูกระบี่มัน fever จริงครับหอแก้วมานะครับผีเสื้อปีศาจมากายแท้ปูกระบี่มานะครับทุกอย่างมันชูให้หอแก้วเห็นป่ะจากการทำตีปกติเมื่อกี้ damage มันเห็นชัดเจนเลยครับจาก30กว่าไปเป็น70กว่าถ้าผิดพลาดอะไรยังไงก็ขออภัยอย่าเพิ่งด่ากันด้วยนะจารย์เองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ รีวิวนะครับหอแก้วสมบัติพร้อมกับลองใช้ให้ดูเลยนะครับมันทำงานได้นะครับก็ถือว่าเงื่อนไขเบาลง 25% เนี่ยหายไปเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยการเลือกใส่ตัวละครที่ Artifact ทำงานได้เป็นผลดีมากกว่าปูกระบี่เราอาจจะได้เฉิดฉายในเล่นอีกหนึ่งครั้งในแวดวงนะครับ ยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจจ้อนจันแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ